สวัสดีครับ เมื่อนี้ พามารู้จักน้ำผึ้งเดือนห้าหรือว่าขี้ผึ้งผึ้งดีครับพี่น้องครับภาษาในภาษาอีสานครับ เป็นยารักษาดวงดวงตาในสมัยโบราณครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ อันนี้ผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ขี้ผึ้งเหรอ
มาจากรังผึ้งเดือนห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อันนี้สกัดเองเด้อจากธรรมชาติเด้อพี่น้อง
จ้า
อ๋อที่อันเพิ่นไปหามาน่ะ
จ้าไปเฮ็ดของขลังก็ได้ครับ
อืม
ไปของขลังผึ้งดีครับพี่น้องครับ
บ่ได้ผสมหยังเลยเด้นี่
จ้าของของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะอันนี้จะ อันนี้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ้ะมันผสมมัน
สีเหลืองกับเหลืองธรรมชาติเลยเนาะ
จ้าอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะนี่สีขาวจ้ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพวกนี้สีขาวร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ถิ่มไว้โดดแล้วเนาะ
จ้า
บ่อยากขึ้นลาจัง
เอาไปเทศของดีก็ได้ครับของขลังครับ
ใต้เทียนนี่เด้
เอาไปอันรักษาดวงตาจ้ะพี่น้องครับ รักษาดวงตาแบบโบราณเฮานะครับพี่น้องครับแก้ตาเจ็บตาอักเสบ ตาเป็นแผล ทุกชนิดครับแมลงแมงไหม้เข้าตาจังสีกัดบาดตาเป็นแผลตาอักเสบครับเป็นยา วิธีรักษาดวงตาอักเสบพี่น้องครับในสมัยโบราณก็คือ ขี้ผึ้งดีครับแล้วก็ผ่าฝ่ายในขังในเทียนครับเป็นรักษาเป็นนั้น น้ำยารักษาดวงตาที่ดีที่สุดของ คนไทยโบราณเฮาครับพี่น้องครับ
วิธีเฮ็ดแบบใดพี่ติ๊ก
โดยใส่ผ้าคลุมหัวอ่างอัน
อ๋อ อัง
อ่างและก็
อังควันเหรอ
ค่ะ จังสีเลยครับพี่น้องครับ
อันนี้แก้อาการเจ็บตาเนาะ
จ้าสามถึงห้านาทีครับเฮ็ดบ่อยๆกัน
ตาอักเสบ
ครับเป็นยาดีครับจังสีเลยครับ
อ่างนานบ่
เป็นรักษา ก็สามถึงห้านาทีจ้ะ
สามถึงห้านาทีเนาะ อาการเจ็บตาก็จะเริ่มหาย แต่ต้องเป็นขี้ผึ้งแบบนี้เนาะ ขี้ผึ้งขี้ผึ้งเดือนห้าเท่านั้น
ที่พึ่งเดือนห้าเลยของดีของแท้เลยครับพี่น้องครับ
เพราะว่าถ้าเป็นขี้ผึ้งอื่นก็ไม่ได้ผลแบบนี้เนาะ
ครับผม
ขี้ผึ้งเดือนห้ามันก็จะพิเศษหน่อย
พิเศษครับ
ก็เหมือนน้ำผึ้งเดือนห้า เพราะว่าเป็นน้ำผึ้งเดือนห้าก็จะเป็นยาที่สุดนะครับคุณผู้ชม
ครับผม น้ำผึ้งเดือนห้ามัน วิตามินเอสูงเนาะเฮ็ดให้ผิวพรรณนุ่มนวลพร้อมพี่น้องครับ
และทีนี้นะเขาเอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวด้วยนะ คุณ
ครับผมเฮ็ด
คุณผู้ชมเนาะ
เฮ็ดสบู่เฮ็ดให้ผิวเฮ็ด
สบู่ครีม
สบู่
แล้วก็เอาไปรักษาพวกกากเกลื้อนโรคผิวหนังได้หมดเลย
ครับ
อะไรที่เกี่ยวกับผิวหนัง เพราะว่า ขี้ผึ้งเขาจะมีความเข้าไปสมานเรื่องผิวหนังเราด้วย
ครับผมให้เฮ็ดให้ผิวพรรณนุ่มนวล บ่ให้หยาบกร้านครับพี่น้องครับ
นี่แหละครับ เพราะว่าตลาดเครื่องสำอางก็ต้องการมากๆ ขี้ผึ้งเดือนห้า มันจะต่างจากขี้ผึ้งเดือนอื่นไป เพราะว่าขี้ผึ้งเดือนห้ามันก็จะมีสรรพคุณทางยาเยอะกว่า
จ้ะ
ดีต่อผิว
อันที่นี่ต่างจังหวัดครับพี่น้องบริสุทธิ์เลยครับในน้ำผึ้งเดือนห้าครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจะมีสีขาวครับอันนี้จะเก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับจะเป็นสีเหลืองนิดๆครับ
สีขาวนี่เป็นยาค่ะเด้ราคาแพงนะพี่น้อง
จ้า จ้า วิธีรักษาดวงตาก็คืออัน
ขออีกรอบดูพี่ติ๊กวิธีรักษาดวงตา
ลืมตาใส่อันลืมตาใส่
แล้วก็อัง
จ้า
อังใส่ควันนะพี่
เพราะว่าเขาจะไม่มีควนครับเขาจะมีควนพึ่งดีนะครับไม่มี
ใส่เปลว
จ้ะเปลวเปลวเทียนครับอย่างนี้ครับ
อืม แต่อย่าให้โดนดวงตาเด้ออย่าให้ไหม้ผ้าห่ม
จะรักษาดวงตาได้ดีที่ดีครับ
นี่แหละเป็นวิธีโบราณเนาะ
ครับผม
วิธีโบราณการรักษาแบบโบราณแบบที่เป็นว่า สืบทอดกันมาโดนแล้วพี่น้องเพราะว่า
ครับผม
ขี้ผึ้งเดือนห้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นยาดีเป็นของของแพงอย่างหนึ่งเลยแหละ หลายคนก็บ่ได้เก็บไว้แบบนี้แต่ถ้าไผรู้จักสรรพคุณทางยาเพิ่นก็เก็บไว้หลาย
ครับ ของดีนะครับนี่ของดีครับ
แม่น กะเนาะมื้อนี้ก็พี่ติ๊กก็พามาทดลองพามาเบิ่งวิธีการรักษาดวงตาด้วยขี้ผึ้ง
ครับ ครับ
แต่ถ้าใครอยากเอาไปใช้เกี่ยวกับผิวพรรณก็ใช้ได้ต้องเป็นขี้ผึ้งเดือนห้าเท่านั้นเนาะ
ครับผม มื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กด กระดิ่งให้นะครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ